สวัสดีค่ะ ตอนยายอยู่เกาะนะ มันเป็นเกาะเล็กๆนะ มีไม่กี่สิบครอบครัว แต่ไม่น่าเชื่อนะ ว่าจะมีทุกเหตุการณ์เลย ทุกเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้น ฆ่ากันตายเพราะการพนันแค่เงินบาทเดียว ขืนใจ จะว่าเป็นพี่น้องเป็นหลานเป็นเหลนก็ได้ ก็มี เมาแล้วทะเลาะวิวาทก็มี เอาละวันนี้อยากจะมาเล่าสักเรื่องนะ สักเรื่องก็คือ ทำร้ายกันจนถึงชีวิต แค่เงินบาทเดียว บาทเดียวจริงๆ ลองมาฟังกันดูนะ เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ว่าการพนันน่ะ การพนันขันต่อเนี่ยมันเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นได้เสมอ ที่หาดที่ยายอยู่นะ เวลาวันเสาร์วันอาทิตย์อ่ะ เขาจะเล่นมวยตู้กัน ทุกคนคงรู้นะ คนแก่ๆไม่รู้จะทำอะไรก็ไปนั่งเล่นมวยตู้ แต่ก็ไม่ได้เล่นกันเยอะนะ เล่นกันนิดๆหน่อยๆ 5 บาท 10 บาท 50 บาท ก็ไม่เกิน100ประมาณนี้ สูงสุดก็ไม่เกิน100 แล้วก็เชียร์กัน ในวงมวยตู้เนี่ย มีผู้หญิงคนนึง โอ้ยชอบมวยมาก ชื่อน้าเขียว ชื่อน้าเขียวผู้หญิงคนนี้ แกนี่เป็นคนชอบเล่นการพนันนะ ที่ยายเห็นก็คือเล่นกุ้งปลา กุ้งปลาอะไรกุ้งปูปลาน้ำเต้าอ่ะ ที่ว่าก็ฉีกกระดาษอะสมัยก่อนคนสมัยรุ่นยายหรือรุ่นน้องยายก็คงจะเคยเห็นนะ คือเป็นเอากระดาษตั้งกันแล้วมันจะมี แล้วก็มันจะมีเป็นแผ่นน้ำเต้าปูปลาประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีแผ่นฉีก แผ่นฉีก ใครก็แทงกันทีละบาท2 บาทสนุกสนาน พอเขาเล่นมวยจบใช่ไหม เขาเล่นมวยตู้กันจบ เขาเล่นมวยตู้กันจบ เขาก็จะมีเจ้าของบ้านนั่นแหละ ก็คือแฟนพี่สาว แฟนพี่สาวตานั่นแหละ ลูกพี่ลูกน้องอ่ะ เขาก็เล่นกันเล่นกันสนุกสนาน ก็คือไม่รู้จะไปไหนที่หาดนะ ถ้าว่าปล่อยอวนกันเสร็จแล้ว กินข้าวกินปลาเสร็จแล้ว แล้วก็ว่างไม่ได้ทำอะไรแล้ว เสาร์อาทิตย์เขาก็ไปดูมวยกัน ก็มีหัวคิวบ้างเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เขาจะเล่นตัวเนี้ย เพราะมันไม่มีตำรวจนะ เล่นได้สบายสบายเลย ก็ทีนี้เหตุการณ์ไม่น่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นนะ ดูมวยกันเสร็จ แล้วหลายคนกินเหล้าหลายคนติดเหล้า แฟนยายด้วยนะตาด้วย แล้วก็เตี่ยด้วย ไอเตี่ยนี่ชอบดู ไม่ได้ชอบเล่นกับเขา แต่ก็มีบ้าง5 บาท 10 บาทวันนี้แกก็จะเล่นบ้างเล่นมวยอ่ะ เล่นมวย ก็พอว่าเล่นมวยกันเสร็จแล้ว ดูมวยแล้วก็แทงมวยกันเสร็จแล้ว แฟนยายก็ออกมานั่งคุย ตาออกมานั่งคุยกับพี่สาวอยู่ที่หน้าแพ เขาจะทำแพยื่นออกมาก็มีหลังคา ไอ้วงพนันก็เล่นกันอยู่ข้างบ้านไอ้วงไอ้กุ้งปูปลาเล่นกันอยู่ข้างบ้าน ก็แฟนยายบอกว่า ตอนนั้นไม่ได้ยินไม่ได้สนใจว่าเขาเล่นอะไรกันหรือเขาทำอะไรกัน แต่เมื่อตอนเห็นตอนหันได้ยินเสียงปืนพอหันไปปั๊บก็ได้ยินเสียงปืนเป็นปืนเขาเรียกปืนอะไรปืนล่าสัตว์อะ ลูกปลายใช่ไหม ไม่ได้ปืนดีเดย์อะไรหรอก คนที่ยิงนี่คือเป็นพรานป่าชอบหาของป่าอะไรประมาณนี้ชอบเอามาขายเม่นมูสังอะไรแบบเนี้ยเพราะตามเกาะมันยังพอมีอยู่ สมัย 40-50 ปีก่อนมันยังพอมีอยู่แกก็จะยิงมาขายแล้วก็ ออกเรือปักปูดักปลาออกอวนประมาณเนี้ยแล้วก็หาสัตว์พวกนี้ด้วยแต่อยู่ไกลอ่ะแกจะอยู่ที่ตรงบ่อที่มีน้ำจืดไงแกจะตรงบ่อตรงนั้นแต่พอเสาร์อาทิตย์แกจะมา ดูมวยเพื่อความสนุกสนานพอจบด้วยมวยก็จะมีไอ้กุ้งน้ำเต้าปูปลานี่แหละเล่นกันก็ไม่ได้เยอะนะทีละบาท2 บาท ยายตาบอกว่าพอหันไปเห็นนี่คือเสียงลูกปลายมันดังนะใช่ไหมเสียงปืนลูกปลายมันดังแกหันไปดู ก็เห็นอีกคนก็เป็นญาติกันแล้วเป็นคนรู้จักกันเป็นพี่เขยลูกพี่ลูกน้องกับตาอีกที ล้มลงไป แล้วก็ คนที่ยิงอ่ะ เดินเข้าไปซ้ำอีกทีนึง เดินเข้าไปซ้ำใส่ลูกแล้วเดินไปซ้ำอีกทีประมาณนี้แหละว่าจนเสียชีวิต ทีนี้พอเสียชีวิตทำไงในนั้นมันไม่มีผู้ใหญ่บ้านมันไม่มีกำนันมันไม่มีใครที่พอจะช่วย คนที่ยิงก็ ปีนลงบันไดเพราะน้ำมันแห้งปีนลงบันไดแล้วก็พายเรือออกไปแกมาโดยไม่มีเรือแกไม่มีเครื่องยนต์พายมาจากบ่อน้ำมันก็ไม่ไกลมากนะ ผู้ชายแข็งแรงนะแล้วแกก็หนีไป ทางนี้ก็เคลื่อนศพไม่ได้เคลื่อนย้ายศพไม่ได้ใช่ไหมกว่าผู้ใหญ่จะมา ผู้ใหญ่ก็ต้องอยู่ปากน้ำระนองนั่นแหละมาตามลงไปตำรวจไปชันสูตรศพก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยงคืนกว่าจะเสร็จเรียบร้อยเอาศพมาทำก็สมัยนั้นก็ไม่มีพระมีเจ้าอีกเลย ไม่มีพระมีเจ้าไม่รู้จะไปนิมนต์พระเจ้าที่ไหนแล้วจะถ้าจะทุกศพมาจะบรรทุกศพมาทำที่ปากน้ำระนองมันก็ยากนะขึ้นมาระนองมันยาก ก็เลยจุดไฟก็เลย ไม่ได้ไว้ไม่ได้ค้างอะไรเลยไม่ได้ใส่โลงไม่ได้ใส่อะไรเลย ก็เลยก่อกองฟอนแล้วตัดไม้โกงกางตัดไม้แสมมาเรียงเรียงไม้เก่าไม้ใหม่มาเรียงเรียงแล้วก็เผา ก็ยายคิดว่าเนี่ย อุทาหรณ์นะ เป็นอุทาหรณ์นะ การพนันนะไม่ว่าจะกี่บาทนะมันก็ฆ่ากันตายได้นะ ตาเล่าให้ฟังเพราะตาอยู่ในเหตุการณ์ยายอยู่ฝั่งโน้นกับลูก ตาเล่าให้ฟังว่า ก็พอมวยจบ พอมวยตู้จบ มวยตู้ก็ไม่ใช่มีไฟฟ้านะเขาปั่นเอาเขาใช้ไฟปั่นอะไฟปั่นแบตเตอรี่ ก็มีบ้านพี่สาวตาอยู่บ้านเดียว ทีวีอะบ้านอื่นยังไม่มี บ้านอื่นยังไม่มีอ๋อมีบ้านพี่สาวแท้ๆของตาอีกคนนึงเป็นโทรทัศน์เครื่องเล็ก เอาไว้ดูหนังตอนหัวค่ำประมาณเนี้ยเพราะเมื่อก่อนหนังมันจะมี2 ทุ่มใช่ไหมมันมีหนังดูหนังอย่างเดียว ข่าวเขิมไม่ได้ดูหรอกเพราะว่าหม้อมันแบตมันไม่พอ ก็นั่นแหละก็มีสองบ้านแค่นั้นแหละที่อื่นมันไม่มี ไฟฟ้าก็ไม่มีไง อะไรก็ไม่มี พอดูมวยก็เป็นการชุมนุมดูมวยตู้กันที่นั่น สุดท้ายเกิดเรื่องแบบนี้ที่บ้านนะไม่ใช่มีกี่หลังคาเรือนนะมันไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย การพนันนะไม่ว่าจะบาทหรือ2 บาทนะ แล้วก็การยักตาเล่าให้ฟังก็ยักกันไปยักกันมาประมาณเนี้ยยักแล้วก็ไม่ยอมจ่าย ยายไม่เข้าใจหรอกว่ายักมันคืออะไร ก็ยักกันไปยักกันมาแล้วไม่ยอมจ่ายแล้วก็เถียงกัน สุดท้ายก็เลยด่าพ่อล่อแม่กันประมาณเนี้ยด่าพ่อล่อแม่กัน แล้วก็เกิดอาการ คนที่เป็นพรานนะก็เลยโมโหว่าคนที่ตายด่าแม่ก็เลยไปเอาปืนลูกปลายอะจากในเรือมาแล้วก็ยิงสองทียายไม่รู้เขาบรรจุกระสุนกันยังไง แต่เขายิงสองที คือเต็มเต็มเต็มข้างตัวเต็มหลังอะเต็มเลยเพราะแกล้มลงไปแกคว่ำหน้า ก็ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งเต็มหลังเลย ไม่น่าเชื่อนะว่าหมู่บ้านเล็กๆที่สงบ ไม่น่าจะเกิดเรื่องร้ายๆแบบนี้ แล้วก็ไม่น่าจะเกิดเพราะเงินบาทเดียว ใครเล่นการพนันระวังระวังไว้นะ เหตุที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้เสมอ ยักกันไม่จ่าย โกงกันไม่จ่าย ในวงพนันเนี่ยบาทเดียวก็ไม่ได้นะ ตาเล่ายายว่าในวงการพนันนะ ไม่ว่าวงการพนันอะไรก็แล้วแต่ บาทเดียวก็ไม่ได้ ตายกันได้ ก็เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ในเกาะเล็กๆ ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดก็มีอีกเหมือนกัน เดี๋ยวยายจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไป ในการใช้ชีวิตกลางทะเลของยายเนาะ